สวัสดีจ้าพี่น้อง มาทำซุปมันฝรั่งกันจ้ะ เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรมั่งเนาะ มันก็มีหลายแบบจ้ะทำได้หลายอย่างเนาะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนจ้ะ ฉันจะทำวันนี้จะใส่ ไส้กรอกกับ หมูยอจ้ะให้ลุงเนาะเพราะว่าโอลีน่ะเขากิน ของแข็งไม่ได้จ้ะเขาก็จะกินแต่ ซุปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ใส่เพิ่มให้ลุงจ้ะ โอลี่ไปทำฟันมาจัดฟันมาปวดฟันจ้ะ เนาะ เราก็จะ ปอกก่อนจ้ะเดี๋ยวฉันทำ ปอกเสร็จแล้วเราก็มาทำกันเนาะจ้ะเนาะง่ายๆจ้ะไม่ยาก ก็มีมันฝรั่ง มีโพรีจ้ะแล้วก็มี พาสลีย์เนาะ คิดว่าพาสลีย์คนละแบบเนาะชื่อไข่กันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> หัวหน่อยกับหัวใหญ่จ้ะเขาตัดมาเราซื้อเข้ามามันจะได้เป็นแบบนี้จ้ะเขาให้เรามาเป็นถุงมาเนาะบางทีเขาก็เอายางมัดเป็นกำจ้ะแล้วแต่ร้านไหนเนาะ จ้ะเขาให้มาเป็นชุดแบบนี้จ้ะเนาะก็มีแครอทด้วยจ้ะเนาะแล้วก็ ไส้กรอกจ้ะก็มีนม ผงปรุงรส พริกไทยน้ำมันมะกอกเกลือจ้ะ เนาะ น้ำมันมะกอกเราใช้เนยแทนก็ได้จ้ะ หรือใช้น้ำมันอย่างอื่นแทนก็ได้เนาะพริกไทยเราก็เอาพริกไทยสีอะไรก็ได้จ้ะ จ้ะเดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะ วิธีทำเนาะมาทำด้วยกันจ้ะ เราก็มาปอกมันฝรั่งจ้ะ ปอก ทุกอย่างไปล้างก่อนจ้ะ ปอกเสร็จแล้วเราก็มาหั่นจ้ะ ใส่น้ำมันมะกอกจ้ะ ก็ประมาณเอาแค่ แบบ พอผัดไอ้ผัก กระเทียมญี่ปุ่นเนาะจ้ะเนาะเขาเรียกกระเทียมญี่ปุ่นนะเนาะ อยู่นี่เขาเรียกโพลี
Oh, ist doch Abzug rein. Ist doch Abzug rein. Hast du das hier hier?
ใส่ มันฝรั่งกับแครอทเราลงไปต้มเลยจ้ะ โอ้ย เยอะ ฉันลืมบอกไปว่ามีน้ำด้วยเมื่อกี้เนาะใส่น้ำไปจ้ะ ใส่น้ำต้มจ้ะ ใส่น้ำพอท่วมเนาะจ้ะเนาะ ปิดฝาจ้ะปิดฝาต้มไว้จ้ะเนาะ ดูมันฝรั่งว่ามันสุกหรือไม่ก็ดูเวลาเอาจ้ะ เรามาใส่เครื่องปรุงจ้ะ ใส่เกลือนิดหน่อยเพราะว่า เรา ใส่ผงปรุงรสเนาะจ้ะเนาะผงปรุงรสมันก็ อร่อยเข้มอยู่แล้วที่นี่เรามาใส่เกลือเพื่อเข้มข้นเนาะจ้ะเนาะ ผงปรุงรสก็ชอบรสหมูก็ใส่หมูจ้ะไก่ก็ใส่ไก่เนาะจ้ะเนาะเผื่อ คนที่ไม่กินหมูก็ใส่รสไก่จะใส่สักช้อน ครึ่งจ้ะ เนาะ จ้ะ เดี๋ยวเรามา บดกันจ้ะรอแป๊บหนึ่งเนาะให้ไอ้ มันฝรั่งสุกจักหน่อยจ้ะ จริงๆใส่ผงปรุงรสไปพร้อมก็ได้เนาะ แต่ว่าฉันใส่ทีหลัง จ้ะ ต้มไปให้ เซลลารี่เราเปื่อยสักหน่อยเนาะ ใส่พร้อมกันก็ได้จ้ะแต่ฉันน่ะกลัวรสชาติมันจะเปลี่ยนเนาะไอ้ พาสลีย์ หัวไอ้เนี่ยเนาะ เดี๋ยวยกสูงว่ะเหอะ เป็น เราใช้ที่แบบว่าทุบก็ได้เนาะแบบนี้ก็ได้จ้ะ กระเด็น <laughs> มันเยอะ อย่างนั้นแหละลูก มีฟันนะลูกคนมีฟัน มันก็จะมีดำหน่อยเพราะว่าทำไอ้หอม ทำหอมไอ้น่ะ หอมไหมเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงกันจ้ะ ใส่ พริกไทยลงไปจ้ะ พริกไทย แล้วก็ไส้กรอกจ้ะ พริกไทยใส่ตอนกินก็ได้จ้ะเนาะ ไส้กรอก ใส่นมจ้ะ ใส่นมหนึ่งแก้วเนาะฉันใส่แก้วใหญ่ไป ใส่แก้วหน่อยนึงจ้ะ ชิมเลยจ้ะ ปรุงรสแล้วก็ชิมเลย ชอบ เค็มมากเราก็ใส่เกลืออีกสักหน่อยเนาะบางคนกินจืดบางคนกินเค็มอ่ะเนาะ ตามนี้เนี่ยเดี๋ยวคนกินเขาใส่เกลือใส่ อะไรเพิ่มลุงชอบใส่แม็กกี้ <laughs> ลุงชอบใส่แม็กกี้เพิ่ม จ้ะ เดี๋ยวมาจัดจานเนาะจ้ะเนาะ ใส่ไส้กรอกหน่อยเพราะโอลิกินไม่ได้ โอเค ต้มไม่ต้องต้มเดือดจ้ะเอาแค่มันอุ่นเนาะใส่นมไปแล้วเอาแค่อุ่นจ้ะ เสร็จแล้วก็สวยงามจ้ะ น่าอร่อย เนาะ ซุปมันฝรั่งเรา แล้วก็เอาพาสลีย์โรยหน่อยจ้ะ พาสลีย์ เนาะให้สวยๆให้หอมๆจ้ะ นี่จ้ะ Guten Appetit ขอบคุณหลายๆจ้ะพี่น้อง ที่มาดูมาชมกันเนาะจ้ะเนาะ ทั้งพี่น้องเก่าและพี่น้องใหม่จ้ะ ขอบคุณมากจ้ะ สวัสดีจ้า